Daar.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีม่อนกินอาหารเช้า อาหารเช้ากะมาชมพี่น้อง ซอสมะเขือเทศ แล้วก็เส้นคือเก่าพี่น้อง มักกะโรนี เส้นพาสต้า ขนาดใส่หน้ากากติ๊กต็อก <laughs>
Tinka. I Tinka Samba.
ฟังเสียงเด็กน้อยกินเด้อพี่น้องจ้ะ พากย์แน่บ่พากย์แน่ก็อย่าว่ากันเด้อ หน้ากากติ๊กต็อกก็สิแล่นไปหาพี่ แน่แล่นไปหาน้องแน่
Ik wil even drinken. Smaken, eten, smaken, eten. Hap, hap, hap. Slok, slok, slok.
ร้องเพลงพร้อมกินพร้อมพี่น้องจ้า
Eten, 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 yum, yum, yum. Nee.
ร้องเพลงแล้วเฮ็ดหน้า
Wel
เข้มเครียดแล้วพี่น้องซีม่อน
Ik kan wel voor keer op school.
เว้าเรื่องอันเด็กน้อยอาทิตย์หน้าต้องไปโรงเรียนแล้วพี่น้องจ๋า วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ประเทศเนเธอร์แลนด์เปิดให้เด็กน้อยไปโรงเรียนแล้ว ส่วงวะ ส่วงวะ แม่ซีม่อนก็สิได้เป็นอิสระจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง
Vinger. Deze.
พู้นใส่นิ้วจิ้ม
Ik niet.
น้องก็สิเลียนแบบแล้ว ลูกไปเรียนหนังสือหมด อยู่บ้านผู้เดียวก็ส่วงพี่น้องเอ้ย
Kijk.
เห็นพี่เฮ็ดหยังก็เฮ็ด ส่งหิวแฮงพี่น้องจ๋า กินเอา กินเอาเลย บ่ได้กินแข่งขันกันเด้อพี่น้องจ๋า อาหารเช้า
Bauw.
ซุปมะเขือเทศใส่อันใด ข้อยก็ลืมชื่อพี่น้องจ๋า <laughs> นึกจากเมืองโดน ขำเจ้าของเด้ ซุปมะเขือเทศใส่อันใด หมูบดพี่น้อง เฮ็ดเองก็ลืมเองพี่น้องจ๋า สมองไปหลายแล้วพี่น้อง ศรีธัญญาเขาก็บ่รับแล้ว <laughs> ขำกันคลายเครียด บรรยากาศประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ฝนรินแซ่แซ่แน่ แดดแน่พี่น้องเอ้ย สลับไป หนึ่งวันมีอันสามฤดูโลดพี่น้อง เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดด
Oh, goed zo.
ป้อนกันแล้ว ขำไปหัวเราะไปพี่น้อง คลายเครียด หน้ากากก็แล่นไปหาเฟนน่าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ได้เบิ่งหน้าสดซีม่อนเป็นบางครั้ง
Ik heb eten.
หน้ากากไปทางเฟนน่า
Ik heb ook
หน้าแท้ซีม่อนกับเฉยโฉมออกมาแล้วพี่น้องจ้านั่น เอาแล่นมาทางนี้อีกแล้วหน้ากาก <laughs> มันเป็นงึงงึงงักงักมันเป็นบ่สวงบ่ซางหน้ากากเอ้ย ซีม่อนบ่ได้ลงคลิปวิดีโอ2วันคิดฮอดซีม่อนบ่น้อพี่น้องจ้า ข้าแต่ยากพี่น้องเอ๋ย เดือนแห่งความรัก ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อจ้า
Papa,
เดือนแห่งความรัก ขอให้สมหวัง มีความสุข สุผู้สุคนเด้อจ้า ซีม่อนกินเอากินเอาเลยพี่น้องใส่หิวแฮงจิ้มเอาจิ้มเอา
Ik ben op.
กินจนว่าหล่นปากพี่น้องเอ๋ย <laughs> แข่งกันแล้ว สิแข่งขันกันบ่ กินคำใหญ่ยั่วๆจ้า จนว่าแก้มป่องออกพี่น้อง ได้กินใส่คักหลายซีม่อนเอ้ย มันจะฮากออกมาเด้ ฮากอ้วกอันเดียวกันเด้อพี่น้องจ้า ภาษาไทยภาษาลาว
Ik kan niet. Nou, zie.
หันมาทางนี้เลยพี่น้อง เปลี่ยนมุม หน้ากากกระแลนไปทางพี่
Het is geen pasta.
กินแข่งกันแล้วพี่น้องจ้า
En voor mij.
ซีม่อนเฟนน่ากินแข่งกันตอนท้ายแล้วพี่น้องจ้า ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เพื่อนใหม่ก็รอถ่าแหน่เด้อเจ้า สักวันสองวันแม่ซีม่อนสิตามไปสุผู้สุบ้าน บ่ต้องห่วงเด้อจ้าว่าแม่ซีม่อนบ่ตามไป ตามไปแท้ๆจ้า ตามไปให้กำลังใจ
Ik kan het deze.
โพดหมดแล้ว แซ่บหลายกินแข่งกันรอบสุดท้ายพี่น้องหมดแองแรง หล่อนจานแล้วพี่น้อง เหลือแต่ซุป กินคำใหญ่โตๆ หมดแล้วพี่น้องจ๋า ซีม่อนอิ่มแล้วพี่น้องจ๋า คลิปตอนท้าย ดื่มน้ำก่อน <laughs> ก็อยากหัว ติ๊กต็อก
Bye.